จากกรณีที่คุณปียบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ได้ตั้งคำถามว่าพักการเมืองกลับใช้วิธีหมอบสยบเอาใจผู้ออกใบอนุญาตที่สอง เพื่อแก้ปัญหาส่วนตัวแล้วก็เพื่อให้ตัวเองและพรรคพวกได้เป็นพระนท่านหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าพระนา่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีตำแหน่งทางการเมืองมีอำนาจวาสนามีเงินทองแล้วก็เพื่อให้พรรคตัวเองเนี่ยได้เปรียบทางการเมืองผมคิดว่าสิ่งที่ คุณปียบุตรพูดก็คงจะหมายถึงคุณทักษินและก็พรรคเพื่อไทยเพราะว่ามีการปิดมีการเปิดเปิดดิลลับทางการเมืองระหว่างคุณตักษินกับกลุ่มอนุรักษนิยมตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วล่ะแล้วก็มาสรุปในตอนเลือกตั้ง ปี66เสร็จครับซึ่งเป็นการดิวลับทางการเมืองแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นการหัวอำนาจทางการเมืองซึ่งคุณทักษินก็ใช้วิธีการเหยียบบ่ามวลชนข้ามหัวประชาชนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ ครอบครัวครับต้องเรียนว่าเรื่องนี้เราไม่ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องแปลกใจว,ว่าทำไมคุณทักษิณจึงสยบยอมหรือซีโรราบต่อกลุ่มอนุรักษนิยมเพราะว่าคุณทักษิณได้บทเรียนช่วง20ปีที่ผ่านมาคุณทักษิณก็แข็งข้อกับกลุ่มอนุรักษนิยม ต่อต้านต่อสู้กับกลุ่มอนุรักษนิยมในที่สุดก็พ่ายแพ้ไปแล้วก็หนีออกนอกประเทศแบบหัวสุกหัวสุนไม่มีแผ่นดินจ,จะอยู่ได้มีโอกาสกลับมาประเทศไทยโดยไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวกลับมาแบบเท่ๆก็ถือว่าเป็นเป็นบุญอันล้นพ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะให้คุณทักษิณไปแข่งข้อไปสู้กับกลุ่มอนุรักษนิยมเจ้าของใบอนุญาตที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ทำครับพอนการที่จะอ้างว่าตอนนี้ต้องเข้าประสู่อำนาจอำนาจรัฐก่อนเพื่อมีอำนาจรัฐแล้วก็สามารถจะทําอะไรก็ได้ ก็น่าจะเป็นเหตุผลหรือคำพูดที่แบบเท่ๆพูดแบบเอาหล่อพูดแบบให้ดูดีทั้งที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณทักษินก็เข้าสู่อำนาจรัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาแล้วครึ่งเทอมก็ยังไม่เห็นพรรคเพื่อไทยนำเอาสัญญาประชาคมที่ใช้หาเสียงในการเลือกตั้ง ออกมาใช้เลยนโยบายทางการเมืองหรือจุดยืนทางการเมืองเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรบเนี่ยโทษสักรรมรวมไปถึงกฎหมายประชามติไม่เห็นพักเพื่อไทยหรือรัฐบาลพักเพื่อไทยขยับอะไรเลยทุกอย่างก็ปล่อยไปตามความต้องการของกลุ่ม อนุรักษ์นิยมอันนี้ไม่นับเรื่องที่จะเปลี่ยนโครงสร้างสังคมอะไรก็แล้วแต่ละอันนั้นยิ่งเรื่องใหญ่เรื่องยากแล้วก็เชื่อว่าคุณคุณทักษิณไม่ทำด้วยซ้ำไปครับพลปรากฏการ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนหรือมวลชนคนเสื้อแดงได้เห็นกราพืชหรือสันดานอันโดยแท้ของคุณทักษิณ ว่าคุณทักษินเนี่ยเป็นแค่นักธุรกิจมาทำการเมืองอะไรที่ได้ประโยชน์กับตัวเองก็ทำอะไรที่ไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ทำคำหนึ่งถึงกำไรขาดทุนเหมือนกับการทำธุรกิจเพราะนั้นไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่มีดงการไดหรอกสิ่งที่เกิดขึ้นในการปลุกระดม ไอ้คนสแสดงออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นภาพลวงตาคุณทักษณิณไม่ได้อินไม่ได้มีอุดมการ์เรื่องประชาธิปไตยอะไรเลยก็พิสูจน์ได้เห็นชัดวันที่คุณทักษณิณมีอำนาจในตอนนี้แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าคุณทักษณิณยึดเอาประโยชน์ส่วนตัวและก็ครอบครัวมากกว่าอุดมการณ์ทางการเมือง หรือจุดยืนทางการเมืองในเรื่องประชาธิปไตยที่หลอกคนเสื้อแดงมาโดยตลอดซึ่งตอนนี้ไม่ทราบว่ามวลชนของคุณทักษิณมวลชนคนเสื้อแดงตาสว่างกันแล้วหรือยัง